มื้อนี้จรัสท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่ง คือสิบ่มีเข้าฝนจักหน่อยเลยครับ ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเบสสาวรินทร์ในช่องเบสไลฟ์สไตล์ครับผม วันนี้ก็มากันสองคนครับ ป้าดาวบ่ว่างมื้อนี้ ติดภารกิจไปเคลียร์ลานครับ น้ำขึ้น มื้อนี้ก็หมายเก่าหมายเดิม หมายป่าบ้านจรัส อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 26 เดือนกันยายน 2567 ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มื้อวานก็มีผู้ใดได้ตังไปแหน่ก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อ มาคอมเมนต์มาบอกบ่าวเบสแหน่เด้อครับ ผู้ใดเลขหลังบัตรประชาชนเลข 0 เนาะ วันที่ 25 ครับ ผู้ใดได้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ <laughs> โอเคครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นำเด้อครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ เมื่อวานบ่าวเบสกับหมานไปอยู่ครับ หนึ่งกะต่าครับ พูนๆครับ ได้สองมื้อซ้อนแล้วครับ หนึ่งกะต่าพูน หนึ่งกะต่าใหญ่พูนๆเนาะ ไปรับชมคลิปเลยครับ เข้าป่าหาเห็ดกันเลยครับ ไป โอ้ เรียบร้อยดี
งามเลย
ดอกแรก ดอกที่สอง นี่ดอกที่สาม เบิ่งนะพี่น้อง อุ้ย เอา สาวรินทร์ไหมเนาะ
โอ้ย คือขาเน่าหมด
หมู่แรกแหกหมาน สามดอก พูนตาเต็มตาเด้อพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันเนาะ ว่าสิพูนปะตาเต็มตาบ่เนาะมื้อนี้ เอ้ย สามดอกแรกแหกหมานครับ กอแดง อู้ นี่ครับ นี่ โอเคครับ อู้
โอ้ย อยากปิดไว้เด้พี่น้อง
เอาได้อยู่บ่ที พู้นน่ะ กำลังขึ้น โอ้ย กอหอยไง อยากหอยก็หอยไปเลย อู้ เบิ่งดอกนี้
โอ้ ต้นน้ำ
อู้ย อลังการเลยครับพี่น้อง กอแดงครับ ดอกแฝด แต่ดอกจุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง อลังการงานกอแดง
เน่า
น้ำขังนั่นแหละ
ปวกกิน
บ่แม่นน้ำขัง หม่องนี้น้ำขังเนี่ย
อันนี้เอาบ่ได้
อู้ เรียบร้อย ดอกงามๆ ได้สองดอกเองครับ สี่ดอก
โอ้ เด้ๆ เห็นบ่ เปิด เปิด
โอ้โห
เอ้า
เอา ไม่จริงเลยทำผิด
น้ำท่วมเนาะ โอ้ย
โอ้ สีสัน แปดแห้ง แพ็คคู่
โอ้ เปิดขาใหญ่เนาะ แต่สีงามแฮง คืองามเนาะ งามให้
เบิ่งพี่น้อง ผู้ใดมาเฮ็ดเหี่ยไว้อยู่นี่ โอ้ย
เคลียร์แล้วบ่เห็นเห็ดเนาะ
กอดงกอแดงตัวพี่น้อง โอ้ย หลายแฮงครับ ไปเบิ่งเลยนี่ ตาลายก็อย่าว่ากันเด้อครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ พี่อีก พุ้นอีก เอา หมานคัก ลืมแล้วพี่ไปเลย
อิหยัง โอ้ ให้ดอกนี่เขากินไปแล้วเนาะ เอา หมานแล้วพี่น้อง
สีไหม เฮ้ย สองดอกเลย โอ้ ดอกใหญ่ ถืกสอย
อุ้ย อิหยัง ขอเด้อ
ถืกถาดกิน
เอ้า สองบ่
สามดอกนะ โอ้ กองลงบ่ได้เด้อครับ ติดขอนไม้ครับ โพเลี้ยว โพเลี้ยวพี่น้อง
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ย ดี
ปีนี้ว่ามัน โอ้ คิดว่าได้แค่ว่า 30 ดอกเด้อเนาะ ปีนี้มีห้าดอก
เอา เอาเลย งัดเลย อลังการนี่ นี่ละโงกส้มใหญ่ครับพี่น้อง ละโงกส้ม งามๆเลยครับ ไปเบิ่งอีกดอกหนึ่ง พอห้าดอกครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่
จับดอกบ่ได้เนาะ
นี่เพื่อบ่ให้บานครับ ใส่ถุงครับพี่น้อง แล้วก็มัด อย่าให้อากาศเข้า
ยังงาอยู่เนาะ
มัดแน่นๆ มา ตามกันไปเบิ่งเลยพี่น้อง
โอ้ย อารมณ์
เห็นมาแต่ไกลเลยพี่น้องเอ้ย บาน <laughs> เพอเวอร์
อารมณ์เสียเนาะ
ขาไหม พูน ดอกจูมก็พอดอกจูมนี่ พูนอีกเด้อ ดอกจูม ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
เอ้า
เดี๋ยวมาเห็นสองบ่
แม่น เห็นมันคู่กันนึกว่ามีสอง โอ้ย เขาจะงัดขึ้นมา เอ้ย งัดเลย งัดเลย งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด พ้อส้มแล้วก็พ้อขาว
เป็นแบบนี้ว่าสิบ่มามื้ออื่นก็สิอดบ่ได้เนาะ
นอนนี่โลดวะ
<laughs> ย่านนอนนี่อยู่เด้อพี่น้อง เสือใจโตเก่าก็อย่าว่ากันเด้อ สิซักตากนี่เลยเนาะ บ่มีเครื่องปั่นก็สิแห้งบ่ล่ะ อันนี้บ่ต้องเอา ถุงเท้าเอา ว่าสิบ่เอา
ดินเขาอ่อน เอา จับเทื่อเดียวสองเลยตั๊วเนาะ พุ่น อู้ ใหญ่แฮง ละโงกดงพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่ง
อู้ พ่ออีแม่ไข่
บ่ตาย
จังได้ยาวคือแท้ คือมืดจังซี่บัดนี้ ไข่จังได้มันยาวคักแท้
ไข่เห็ดอันนั้น เห็ดขาว
ไข่
เด้
โอ้ ละโงกดงตัวนี้ ไข่ละโงกดงพี่น้อง มาดูนี่ครับ คือยาวๆ โอ้ ของงามเลยพี่น้อง ละโงกปากนกแก้ว อู้ แดงแป๊ดเลยครับ
มันมีรอบนี้ สิสุดแล้ว
สุดยอดเลย งามบ่พี่น้อง งามบ่ อุ้ย เบิ่งสีสันติล่ะ อุ้ย เรียงกันเป็นแถวเลย หมานแล้วพี่น้อง โอ้ แล้วครับพี่น้อง เอา เอา สาวกิน เอ้ย อลังการ นี่แหละครับ ละโงกปากนกแก้วครับพี่น้อง
ลิปสติก
สีสันสดใสเลยเนาะสาวลินเนาะ
จ้ะ
งามแฮง พอแล้วครับ ของแดง ของแดง แดงแป๊ด ปากนกแก้วอีกแล้ว
พี่น้อง
โอ้ย สามดอก
ติดทางเลยเนาะ ดีแต่เพิ่นย่างผ่านไปบางหันบ่เห็นกัน
คนย่างเร็ว ไป
หมานสาวลินกับบ่าวเบสแล้วบัดนี้
เข้าไข่พี่น้อง
ดอกเดียวนะ
ดอกเดียวเขารอ พี่น้อง มาแต่ไส ข้าวหอมดงครับ เอ้ย ดอกเดียวเขารอ บ่มีหมู่เลย ฮอยเขาเคลียร์อยู่แถวนี้เองครับ มันน่าสิเคลียร์ก่อนหน้าบ่าวเบสจักหน่อยนี่แหละ แต่เขาคือบ่พ้อเนาะ
บ่แม่นพ้อบ่ เขาเลยเคลียร์
บ่ เอา มาแล้ว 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 โอ้ ข้าวหอมดง ดอกที่สองครับ ปื้ย ใกล้ๆกันนี่ละ เขาเคลียร์ไว้ให้ครับพี่น้อง <laughs> หมานเลย
ดอกคืองาม
ก็งามส่ำนี้ล่ะ ให้งามกว่านี้ก็เจ้าละเฒ่า <laughs> อู้ เห็ดเขียว
เอ๊ะ ได้บ่นี่
ได้บ่ล่ะ
บ่เอาดอกมา บ่ฮอดบ้านก็มุ่นหมดเนาะ
อุ้ย บัง เอ้า ทำไมมีคนมาแถวนี้ด้วย เอาบ่
เอ้า นั่นเด้ดอกนึง
เอ้า อิหยังอ่ะ โอ้ย ละโงกยังได้มาอยู่บ่นี่ โอ้ เก็บเห็ดเขียวอยู่ พ้อเห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย
เอ้า มีไข่นำจ้ะแม่
โชค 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 อู้ ฟ้ากะฮ้องพี่น้อง ฝนกะรินๆปล่อยๆ ครึ้มพร้อมเลยนี่ อู้ ฟ้าคือจังพิโรธคักแท้เนาะ โอ้ เป็นตาย้านเว้ย ไข่มันบ่ใหญ่ หึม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  อ้าว หมานเสย เอ้า
เอ้า
เรียบร้อย
เบิ่งลาย
งามแฮงเนาะ เบิ่งมันดอกหน่อยเลย แนวใด เป็นแนวนั้น เอาเก็บเถอะไหม มีอีก มาพี้ เบิ่งพี้ โอ้ย หญ้าสิบาดมือแล้วนี่ เอา พุ่นก่อนบ่ บ่เตรียมกันเลย สิเก็บทางไหน
เอ้า ก็ไล่จากนี่ก็ไปนี่ตั๊วเนาะ
ก็ยังหวา
สิไปข้ามหยังล่ะ
นี่ น้ำอ้อย นี่หวานหอมแซ่บครับพี่น้อง นี่
นี่อีหยัง
น้ำอ้อยคือกันนั่นนะ
ข้ามไปเนาะ น้ำอ้อยออกแล้ว
มาถามมาตั้งโดนเนาะสาวรินเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ ทางเห็ดเขียวจูมหน่อยตัวนี้ โอ้ จะไปแคะเอาบ่ได้เลยเนี่ย อุ้ย เขาหน่อย เพิ่งเขาหน่อย เห็ดเขียวนี่ <laughs> ไปเบิ่งน้ำอ้อยจุ่มๆครับ นี่น้ำอ้อยดอกจูม นี่เพิ่งน้ำอ้อย อุ้ย ติดแขน นี่อีก โอ้ เห็ดมันปูน้อยก็หลายเนาะ เต็มโพนเลยพุ่นน่ะ
โอ้ กระตาเกาะกัน
เบิ่งงามบ่สาวริน เบิ่งใต้ท้องเบิ่ง นี่สีสัน
แต่ดอกใหญ่
เบิ่งดอกใหญ่พี่
อู้ ดอกใหญ่งาม
อันนี้แหละ บ่าวเบสเก็บให้สาวริน อยู่ใน ติดเครือเขืองเนาะ อู้ ป๊าด พี่น้อง ท้องงามแฮง เออ เครือเขืองเกาะ นั่นว่าแล้ว
นี่ ดอกน้อยมา นั่นเห็นบ่
เอาตัวใด เอาตัวผุน
ตั้งกล้องไว้ใกล้ๆก็ได้วะ
บ่ม่วนเข้าดอก ข้อยย้านเคยเครื่องเกาะข้อย เอาเนี่ย โอ้ย เอา มา เพื่อท่านผู้ชม <laughs> เพื่อ FC ครับพ่อแม่น้อง เอ้ย ต้องลุยครับ <laughs> เพื่อพี่น้อง FC เนาะ งามๆ เอา
เดี๋ยวๆ อันนี้
เอา
นี่ลงแล้ว
นี่ให้อยู่กล้องหลาย เราสิไล่ตา
เอาอะไรเงี้ย มันนำหยังล่ะ กล้องก็ได้
ก็เจ้าว่านี่นี่ก็ตามเจ้าตัว นี่ มาย่างส้นใส่เด้อ บ่ย่านเด้อ
นี่
เอา
ไปนี่ไป
พี่เอา เอาพี่เอา
โอ้ เครื่องเนาะ
เอาได้บ่ล่ะ
ได้
เดี๋ยวบ่าวเบสสิไปแกงกิน
โอ้ย
หวานหอมครับ
เอาข้าวน้อยให้แน่นั่น
อยู่ เอาเป็นยังๆ <laughs> เอาเดี๋ยวเก็บให้ซะนะ
นั่น นี่ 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 เปิดใบตอง เออ
โอ้ ถึงแมงกินขาไปแล้ว ของแซ่บ นี่ดอก
บ่ได้
ดอกนี้ก็ลงแล้วพี่น้องเอ้ย
มาซาไป
มาซาโพด เขาน้อย พี่ เอา เดี๋ยว
อึบ
ก็เอามาให้เบิ่งใกล้ๆแหน่ มา ให้ล่ะ
บ่บอก
อยู่ไส โอ้ ขึ้นล่าแล้ว เอาไปแล้ว
โอ้ย เน่าแล้วเนาะ
อู้ ดอกนี่
อยู่ซื่อๆ กล้อง มันก็หันมา ซอย
โอ้ ดอกจุ่ม จุ่มน้อยงามๆ โอ้ย บ่ให้เบิ่งเลยเนาะ หลายแฮงครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ได้เก็บน้ำอ้อยมานี่ รอบนี้น้ำอ้อยคือจังหลายแท้เนาะ
โอ้ย ลุง
แมงกิน
ลุงก็หลาย
เอาเด้อ หัวหลุดแล้วนี่
ตัวพุ่น ให้บ่าวเบสเก็บโลดเครืออีเขือง
โอ้ย ปานบ่าวเบสบ่ถือเครือ เออ เกาะ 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 เบิ่งพี่น้อง ความพยายามสูง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> อุ้ย เอาได้อยู่บ่
เอาบ่ได้
เรียบร้อยดี ไป ปล่อยเป็นเสือไปครับพี่น้อง ดอกงามอยู่เด้ แต่ว่าหักแหว่งไปข้างหนึ่ง แมงจอบ เอา ปล่อยเป็นเสือล่ะพี่น้อง ฝนรินปล่อยๆ มา ดีนะเพิ่นเซาไห้ครับ บ่ซั้นถ่ายทำต่อบ่ได้เลยเด้นี่ <laughs> เฮ้ย ฟ้าก็หึมๆๆ มากก็ผ่านไปแล้ว รอดไปเลย ไป เอ้า มาพ้อเห็ดเผิ้งแดงครามเสยครับพี่น้อง ว้าย เป็นจุ่มเลย สามดอก งามแฮงครับพี่น้อง อ้วนตุ๊ อ้วนตุ้ย
แน่นปิ๊ก
เมื่อวานก็พ้อดอกใหญ่ดอกหนึ่ง อื้อหือ ฝุ่นเข้าตาบ่
นี่ล่ะค่ะ โอ้ ดอกก็งามค่ะ บ่ถืกกิน
อุ้ย เห็ดเผิ้งหอมตรงนี้แล้วพี่น้อง
งามสี
เอ้ย ดอกที่สาม อุ้ย ถ่ายฤดูจังได๋ จักมาเตือนมันสิออกอีกคือจังได๋นี่ คือจังดอกใหญ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง งามๆ เนาะ มีแต่จุ่มๆ อยู่เลยอะ นี่ละโงก โอ้ย เห็ดแปง นึกว่าละโงกถืกแมงจอพี่น้อง เบิ่ง ว้าย เอ้า <laughs> ปล่อยมันเสือไป อุ้ย ไข่ห่านอีกแล้วพี่น้อง โอ้
โอ้ ขาวเนาะมื้อนี้ เพิ่นก็สิรำคาญข่อยว่า เก็บได้ปะ
เก็บเลย
คือบ่ขาด
ซ้ำตัด <laughs> ตัดซ้ำบ่ได้ตัด เปิดให้เบิ่งแหน่ เบาๆ เด้อ ปึ้ง สี่จูห้าจูม อู้ ดอกน้อย
โอ้ย
บอกเบาๆ เอามีดเขี่ย เบิ่งสาวรินทร์แหม ใจร้าย อู้ พี่น้อง เอา
ปรับอารมณ์บ่ทันเนาะ พี่น้อง อันน้อยก็มี
เอา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอีกแล้วครับ
งูขาว
ไข่ก็มาเด้อ ดอกนี้เริ่มงะคักแล้ว บานแล้วครับพี่น้อง บานแต่ยังงามอยู่เด้เนาะ
บานแน่เนาะ
พอมื้อวานก็สิจุ่มๆ อยู่เด้ หัวกระสุนนั่นแล้วเนาะ
เริ่มจะเหลืองแล้ว
งามงาม
ยุงกัดอันนั้นหมดแล้วนี่ อยากกันยุงหมด มด
อู้ ระวังมดแดงเด้อ
มดส้ม มดส้ม
เอ้า เจ้างัดมือเดียว เจ้าบ่จับหัว
มดส้มเนาะ พูนดอกบาน
ดอกบานพูน
ไปเฮ็ดเชื้อไป
บ่ ไม่ปล่อยเห็ดเชื้ออยู่นี่แหละ
นั่นแหละเห็ดเชื้อ
แม่นบ่ ปูมันเละแล้วบ่ เอาได้บ่ล่ะ
ขอ
ให้ล่ะ ให้ล่ะ ลึกแท้ รู้ละโงกแต่ว่าเบี้ยว บ่แม่น เบื่อ เบื่อ เบื่อ
มันดอกมัน
โอ้ เห็ดเบื่อ อดเลย
ว่ามันสิใหญ่ ไปหน้ามาหลังก็คือเก่าเนาะ
ติดห้างใหม่สิไปหน้ามาหลังจังได๋ ไข่สุดท้ายก่อนออกป่าครับ ไป ออกป่าแล้วครับผม <laughs> แล้วเรื่องราวก็ยังบ่จบ <laughs> ยังโผล่อีกอยู่ โอ้ย เอา อีกสองไข่ น่าสิเบิดอีหลีแล้วบัดนี้
ชดเชยตัวที่หายเมื่อวานนี้เนาะ
นี่ออกป่าแล้วบัดนี้ พี่น้อง ไป นี่ครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ หนึ่งกะต่าพูนๆอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีของแปลกมาเพิ่ม ก็นี่ครับ ข้าวหอมดง เห็ดเผิ้งดำ แล้วก็เห็ดเผิ้งไอ้นี่ น้ำอ้อยเนาะ แล้วก็นี่ครับ กอแดงครับพี่น้อง ก็ประจำก็คือละโงกครับ ที่หมานซุมื้อเลย <laughs> นี่ครับ มื้อนี้ก็มีปากนกแก้วมาเพิ่มเนาะ ละโงกแดงครับพี่น้อง อุ้ย หมานครับพี่น้อง หนึ่งกะต่าพูนๆ แล้วก็เห็ดเขียวครับ ด้านล่างเป็นเห็ดรวมๆเนาะ สาวรินทร์ อ่ะ ลูกก็หมานอยู่ครับ เห็ดเผิ้งขาลาย ก็บอกเบิดบ่ได้ดอกครับ จักมันหลายชนิด <laughs> ก็เอาคร่าวๆเนาะ ก็มีประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็หมานอยู่ครับ หนึ่งกะต่าพูนๆครับพี่น้อง ก่อนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นำด้วยนะครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ในคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อสิได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ ขอบคุณครับ บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้ว บ่าวเบสก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ